อันนี้ก็เป็นกีวีนะคะอุ้ย Welcome to my channel maeyasunsun ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับคลิปของmaeyasunsunนะคะ อาจจะไม่ได้อัดคลิปบ่อยมากอะไรมากมาย แต่ก็พยายามจะทำให้ทุกคนได้ดูเยอะที่สุดก็แล้วกันนะคะ วันนี้นะคะไม่ได้มาแต่งหน้าแต่อย่างใด เพราะว่าวันนี้เราแต่งหน้ามาเสร็จแล้วค่ะ นี่เห็นไหมสวยไหมวันนี้ คือเมย่าคิดอยู่นานมากว่าจะอัดคลิปกินเนี่ยอยู่นานว่าจะทำดีไหมนะ ก็เลยไปดู YouTube ของใครหลาย ๆ คนมาเราก็อยากทำนะเพราะเราก็เป็นคนที่ชอบกินเหมือนกันถูกไหมล่ะโดยเฉพาะกินเค้กกินเค้กกินของหวานกินอะไรที่แบบว่าทำให้เราน้ำหนักเยอะจะชอบคนชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงเป็นคนชอบกินข้าวเหนียวทุเรียนคนชอบกินทุเรียนคนชอบกินเค้กแต่ว่าไม่ค่อยกินข้าวนะคือข้าวจะกินน้อยมากก็คือจะเน้นของหวานมากกว่ามันก็เลยทำให้น้ำหนักช่วงนี้น้ำหนักขึ้นมาจากน้ำหนัก62ตอนนี้เนี่ยขึ้นมา72แล้วค่ะขึ้น10กิโลค่ะขึ้นมา10กิโลด้วยของหวานที่เมียกินนี่แหละค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมากินให้ดูกันเป็นรายการกินก็คือไม่ได้ตั้งชื่อไม่ได้ตั้งอะไรนะแต่งหน้ามาก็หลายคลิปแล้วใช่ไหมล่ะก็อยากกินให้ดูบ้างเมียก็สั่ง พวกเค้กพวกเขาเรียกไดฟูกุไดฟูกุนี่จะชอบมากไดฟูกุนี่คือ love มากเลยพอเวลาจะกลับบ้านมันก็จะมีที่สนามบินไงมันก็จะมีขายไดฟูกุจะต้องซื้อเลยประมาณ 10-20 ลูกคือต้องซื้อขนาดมันแพงเราก็อยากกินไงเราก็ต้องซื้อ และวันนี้นะคะมิยาก็ได้เค้กมาจากร้าน Softly Mail นะคะเดี๋ยวมิยาจะแกะให้ดูนะอันนี้เป็นเค้กข้างล่างแล้วก็มันก็โรยหน้าด้วย กีวี อันนี้เป็นกีวี หอมเวอร์ นี่เป็นกีวีนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ อันนี้ก็หอมเช่นกันค่ะอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ จากร้าน Softly Mail นะคะเดี๋ยวอันนี้เป็นโอริโอค่ะอันนี้แบบว่าอยากกินมากแบบน้ำลายสอน้ำลายไหลดูเซ แต่ตั้งก่อนอันนี้คืออยากจะกินมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้คือนำเหนอเลยนะทุกคนค่ะทุเรียนค่ะ อันนี้คือแบบเป็นราชาทุเรียนนะคะต้องมาชิมดูว่าฉ่ำแค่ไหน แต่ละอย่างชอบอะไรที่เป็นผลไม้เพราะอะไรรู้ไหมการที่เรากินผลไม้กับขนมมันจะทำให้ช่วยเราตัดเลี่ยนได้ถ้าเรากินพวกโอริโอเป็นเค้กอะไรแบบนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะเลี่ยนถูกไหมล่ะแต่ถ้าอะไรที่เป็นผลไม้เหมือนอาเช่นกีวีอาเช่นสตรอเบอรี่ถูกไหมล่ะมันก็จะช่วยตัดเลี่ยนอันนี้เป็นมะม่วง ดูดิ เวอร์จะตาย แล้วก็อันนี้เป็น คล้ายๆช็อกโกแลตชิพค่ะอุ้ย แล้วก็อันนี้เป็น white chip อ่ะมันเป็นแบบว่าสีขาวอ่ะเขาเรียก white choc ไหมอันนี้ choc chip white choc นี่ค่ะเอาเดี๋ยวตั้งซ้อนๆกันหน่อยนะแล้วก็ต่อมานะคะทุกคนค่ะต่อมาก็คือเป็น ไดฟูกุนี่ให้ดูไดฟูกุ ไดฟูกุคือแบบให้มาเป็นกล่องแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะดูดิ หลายชิ้นมากมีกี่ลูกเดี๋ยวนะให้ดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ลูกโอ้ยน้ำลายสอเวอร์อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ maeyasunsun คนนี้ด้วยค่ะทุกคนค่ะเมื่อกี้นะคะก็ได้เห็นไปแล้วเค้กของเราที่เราสั่งมามีหน้าตาแบบไหนจริงๆมันก็คล้ายๆกันแหละค่ะทุกคนแต่ว่ามันแค่คนละหน้ากันเท่านั้นแหละเดี๋ยวเมย่ามากินเค้ก มะม่วงก่อนค่ะนี่มะม่วง ข้างล่างมันจะเป็นเค้ก มะม่วงชั้นแรกนะ step แรกชั้นแรกก็คือ เนื้อเค้กนิ่มชั้นที่สองเป็นวิปครีมพอเราเอาไปแช่เย็นใช่ไหมล่ะแล้วมันก็จะเกิดการแข็งตัวพอแข็งตัวแล้วปุ๊บมันก็จะอร่อย แล้วก็ชั้นบนก็เป็นมะม่วงถ้าเป็นมะม่วงที่แบบว่าหวานมันก็จะแบบว่าละมุนมากเลยอันนี้ก็หวาน อันนี้อร่อย ขอกินมะม่วงอีกคำหนึ่ง <laughs> ลิปสติกติดที่ช้อน <laughs> ต่อมาทุเรียนนะคะทุเรียน ดูเรียน อร่อย ทุเรียนหวาน เลิศ เวอร์ ไดฟูกุสตรอเบอรี่ green tea ก็คือข้างในจะเป็นชาเขียวแล้วก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นชาเขียวสตรอเบอรี่ นี่ ดูดิ เลิศ อร่อยมาก เลิศ เลิศ ยืด แต่ว่า เป็นไดฟูกุแบบใดล่ะนี่ โอ้ แล้วทำไมมันยืดหยุ่นยาวยานอยู่แบบเนี้ย ว้าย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 
เปิดได้ไหม
เปิดมันตาย ฮ่า กินไหมมากินเร็ว
น่าเยี่ยมมากเดี๋ยวไปกิน
โอ้น่าเยี่ยมมาก
อันนี้ไลฟ์เหรอหรืออะไร
อัดคลิป
อ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปตัดใช่ไหม
เออ
คิดถึงนะเดี๋ยวมาเมาไปค่อนข้องก่อน เอากล้าผ้าไหมกล้าผ้าเอามาจากหอ
กล้าผ้าอะไร
แต่กล้าผ้า
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
กลัวผีหลอกของนี่นะคะนี่คือช็อกโกแลตชิพค่ะ คือเมียสั่งมาใช่ไหมทั้งหมดใช่ไหม1 2มีกีวีมี white chip มีโอรีโอมีมะม่วงมีทุเรียนมีช็อกโกแลตชิพแล้วก็สตรอเบอรี่ทั้งหมด7กล่อง อันนี้7นะไดฟูกุเมื่อกี้กินไปแล้ว3ใช่ไหมล่ะ กินตัวที่เป็นสตรอเบอรี่ green tea ไปก็คือชาเขียวแหละสตรอเบอรี่ชาเขียวไป2ลูกจุกมากแบบกินอันอื่นไม่ไหวแล้วได้ไดฟูกุมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ที่กินไปอีก3 10 11 12 12ลูก คือกินตัวเค้กอะไม่ไหวแล้วเพราะอิ่มมากไดฟูกุ3ลูกแล้วก็เค้ก2กล่องอะแล้วก็สตรอเบอรี่ โอริโอ โอริโอฉ่ำ กีวี ก็สำหรับใครที่สนใจนะ ก็สามารถ direct message ไปสั่งซื้อได้นะคะ ของร้าน Softly Mail นะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าอิ่มมาก คือวันนี้ไม่รู้จะกินข้าวเย็นได้ไหม เพราะว่าอิ่มเค้กเหลือเกิน คือถ้ากินหมดนี่ก็คือต้องตายแน่นอน ตายไปเลยอ่ะ คือตายไปเลยอ่ะ แต่ confirm นะคะว่า อร่อย อร่อยซีซีนะคะทุกคนค่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เมย่าด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้านะคะ คนดูเยอะเราก็จะได้ทำคลิปอีก ถูกไหมล่ะ คนไม่ดูเราก็ไม่รู้จะทำทำไม ถูกไหม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำอะไรก็คอยดูกัน ระหว่างแต่งหน้ากับกินนี่แหละ เพราะว่าถนัดอยู่2อย่าง คลิปนี้นะเป็นคลิปแรกที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของกินอะไรแบบนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยด้วยนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ